ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ สิบห้า ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ สิบห้า มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ห้า สอง สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต โยคาเวชายตีภูริ อโยคาภูริสังขโยติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดง พระสัทธรรมเทศนา ในสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธบพิตร เพื่อเป็นเครื่องจูงจิต เจริญศรัทธา เพิ่มพูนปัญญา แก่ท่านสัปปุรุษสาธุชนพุทธบริษัท ที่มาประชุมสโมสรสันนิบาต ณ ศาลาการประเรียนวัดตาลเอน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันพฤหัสบดี ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน มาศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ สำหรับวันนี้ เราเรียกว่าวันศาสตร์ไทย เราเรียกวันศาสตร์ไทย คำว่าศาสตร์นั้น ก็หมายถึงว่าเป็นบุญประเพณี เดือนสิบ บุญประเพณีเดือนสิบ คนทางภาคอีสานเรียกว่าบุญข้าวสาก บุญข้าวประดับดิน เพื่อทำบุญอุทิศให้เปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว คนภาคกลางก็เรียกว่าวันศาสตร์ไทย ส่วนพุทธศาสนิกชนทางภาคใต้ก็เรียกว่าประเพณีชิงเปต ทำบุญเดือนสิบ แห่ผ้าขึ้นธาตุก็เป็นประเพณีวัฒนธรรม ที่มีในทุกภูมิภาค ขอเจริญพรว่า เมื่อก่อนที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ จะตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มนุษย์ทั้งหลายในยุคกระโน้น เมื่อเปตชนของตนได้ล่วงลับไปแล้ว คือบรรดาพวกบุพการี มีบิดามารดา หรือว่าบรรพบุรุษผู้มีพระคุณนั้น ชนทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความระลึกนึกถึง คุณงามความดีหรือว่าความใกล้ชิด โอบอ้อมอารีที่เคยมีต่อกัน ก็จะพากันไปสร้าง สถูปน้อยๆ เอาไว้ตาม ริมลำธารชานหมู่บ้าน พอถึงเวลาระลึกนึกถึงคือเดือนสิบ ก็จะทำพุ่มข้าวบิณฑ์ไปให้ คือในปัจจุบันนี้แม้กระทั่งว่าในประเทศอินเดีย ก็ยังกระทำอยู่ ยังกระทำอยู่ ก็จะมีประชาชนนำเอาฝุ่นสี ต่างๆไปโปรย เอาดอกไม้ไปวาง แล้วก็พุ่มข้าวบิณฑ์ไปวาง พุ่มข้าวบิณฑ์ก็คือ พวกธัญพืชต่างๆเนี่ย มาผสม ให้สามารถที่จะก่อเป็นลักษณะเป็นซุ้ม นะเป็นซุ้ม เป็นซุ้มเป็นเป็นลักษณะเป็นสุ่ม เป็นกองกองขึ้นมาเนี่ย พูนพูนขึ้นมาเราเรียกว่าพุ่มข้าวบิณฑ์นะ พุ่มข้าวบิณฑ์ เราจะเห็นว่าประเพณีนี้ในครั้งสุโขทัยเป็นราชธานีเนี่ย ถึงขนาดนำมา สร้างเป็นยอดพระเจดีย์ เรียกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นลักษณะเหมือนตุ่มตัวแบบดอกบัวนะ แต่ในยุคต่อๆมาก็ไม่ได้มีความนิยม มีเฉพาะในยุคสุโขทัยเท่านั้น เหตุทั้งนี้ก็เพราะว่าในยุคสุโขทัยเนี่ย พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ พุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์เนี่ย มีอิทธิพลต่อความเชื่อของ ชาวสุโขทัยมาก เพราะมีพระสังฆราช ชาวลังกาเนี่ย ซึ่งได้ นิมนต์ไปจากนครศรีธรรมราช ซึ่งได้นิมนต์ไปจากนครศรีธรรมราช ก็ไปประดิษฐานที่ สุโขทัย แล้วก็จากกังลาวก็คือกำแพงเพชร เราจะเห็นว่าที่ เมืองอนุราธปุระ ของประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน เมืองอนุราธปุระ ของประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน แล้วก็เมืองโบราณ หลายๆที่เนี่ยจะมีวัดหนึ่ง ซึ่งนิยมสร้างกันมากก็เรียกว่าวัด พระยืนศรีอริยบท นะก็มียืนเดินนั่งนอน แล้วก็ จะมีพระอัฏฐารส ก็คือพระสูงแปดศอก ซึ่งมีความเชื่อในกรุงสุโขทัยว่า พระมหาบุรุษเจ้านั้นมีความสูงแปดศอก ที่จะนี้ทัศนคติความเชื่อที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานั้นได้ส่งทอดมา ที่มากล่าวถึงว่า ประชาชนคนในสมัยชมพูทวีป ก็มีความปริวิตกกังวลว่า สิ่งที่ตนนำไปเซ่นสรวงบูชาต่อ บรรพบุรุษเนี้ย จะได้รับหรือไม่ จะได้รับหรือไม่ แต่ก็ทำกันมาเป็นประเพณี เพราะว่าความเชื่อ ของพวกพราหมณ์ฮินดูก็มีความเชื่อแบบนั้น ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสรู้แล้วเนี่ย พระองค์ ก็ทรงให้ปัญญา ให้ปัญญาแก่ชนเหล่านั้นว่า คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ก็สามารถบริโภคอาหารทางปาก คืออาหารคือคำหยาบเนี่ย กับบลิงกลาหารเรียกว่าอาหารคือข้าวเนี่ยเป็นคำข้าว เป็นของหยาบ เคี้ยว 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 เพราะถ้าไม่เคี้ยวเนี่ยเรากลืนไม่ได้ ต้องเคี้ยวก่อน ให้ละเอียด ใช่ไหม ให้ละเอียดมากที่สุดนะ เสร็จแล้วค่อยๆกลืนลงไป พอกลืนลงไปก็มีระบบการย่อยนะ แล้วจึงจะสามารถเอาโอชะ หรืออาหารเนี่ย สารอาหารเนี่ยนะ มาหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้มีกำลังวังชาต่างๆเนี่ยนะ ทีนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมว่า พุทธองค์ก็ทรงถามมนุษย์เหล่านั้นว่า ก็บรรพบุรุษของเราทั้งหลายเนี่ย เมื่อตายไปแล้วนั้นนะมีปาก ที่จะเคี้ยวอาหารเหล่านี้หรือไม่ มีปากที่จะเคี้ยวอาหารที่เราเอาไปเซ่นสรวงเนี่ย ขอเจริญพรโยมเอาข้าวไปใส่กระทงใส่ถ้วยวางไว้ เอาแกงเผ็ดไปวางไว้ เอาต้มจืดไปวางไว้ เอาผลไม้ไปวางไว้เนี่ย แล้วโยมก็ไปจุดธูปบอกให้มากินซะนะ มาบริโภคซะนะ ปู่ย่าตายายเจ้าขา เชิญมารับบริโภคอาหารเจ้าเจ้าขา เครื่องเซ่นสรวงบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย พุทธองค์ท่านทรงตรัสถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย บรรพบุรุษของเราเนี่ยมารับประทานได้หรือไม่ มาบริโภคได้หรือไม่ นะ คือมีปากไหม มีการขบเคี้ยวไหมมีระบบการย่อย การขับถ่ายอะไรต่างๆไหม มนุษย์เท่านั้นก็ ตอบว่าไม่มีนะ ก็ในเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยเราเอาของเหล่านี้ไปวางไว้เนี่ย จะเกิดประโยชน์อะไรนอกจากเป็นอาหารของมดหรือแมลง ประชาชนเหล่านั้นก็เกิดปัญญาขึ้นมานะขอเจริญพรนะ เกิดปัญญาขึ้นมาว่าอ๋อ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ นะในเมื่อไม่ได้จะทำอย่างไรให้ได้ก็ทูลพระองค์ว่า ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยที่เราระลึกนึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย จะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ จึงจะสามารถอุทิศ เป็นเปตพลีนะคือการ พลีให้เปรตทั้งหลายหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย นะเป็นพระเปตพลีเนี่ยจะทำอย่างไร พุทธองค์ก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเมื่อสิ้นกายสังขารแล้ว ก็เหลือแต่จิตวิญญาณ อันนี้พูดตามภาษาสามัญให้เข้าใจง่ายๆเลยก็แล้วกันนะ ที่ห่อหุ้มด้วยอำนาจของกรรม นะซึ่งก็จะไปอยู่ในภพภูมิต่างๆขึ้นอยู่กับว่าการสร้างกุศลของมนุษย์เนี่ย จะส่งให้จิตมีลักษณะเป็นภูมิอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในทัศนคติความเชื่อของพุทธศาสนานั้นน่ะ จึงถือว่านะ การที่เราจะให้ บุพการีผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้ รับประทานหรือว่า ได้รับสิ่งที่เราให้ไปนั้นน่ะ จะต้องเป็นอุทิศทาน นะอุทิศทานหมายว่าทานที่อุทิศให้ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ คือผู้มีศีลมีธรรม เช่นว่าเราเอาไปให้สุนัขและแมวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการให้ทานเหมือนกัน แต่ถามว่าเราอุทิศ ให้กับบรรพบุรุษได้หรือไม่ ด้วยเดชะบุญกุศลที่ข้าพเจ้า คลุกอาหาร หัวปลาทูให้แมวเนี่ย ขอให้กุศลนี้บุญนี้จงสำเร็จแก่คุณยายซึ่งล่วงลับไปแล้วเนี่ย ขอเจริญพรว่าโยมเคยทำไหม แล้วมีใครทำไหมขอเจริญพร แล้วทำได้ไหม นี่เราต้องคิดอย่างนั้นนะ หรือเอาเราเอาเศษอาหารไปคลุกหรือว่าเป็นของใหม่ๆเลยก็แล้วแต่เราอาจจะทอดจะปิ้ง นะแล้วก็เอาไปให้สุนัข บอกว่าขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่คุณยายคุณย่าคุณตาคุณพ่อคุณแม่ ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ภรรยาบ้างสามีบ้างลูกบ้างเนี่ย ขอเจริญพรว่าทำได้ไหมและมีใครเคยทำไหม แล้วจริงๆมันทำได้ไหม ทั้งๆที่ก็เป็นการให้ทานเหมือนกันนะ หรือว่าเราไปเลี้ยงเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนห้าสิบคนร้อยคนเอาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยง เดชะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเลี้ยงเด็กนักเรียนนี้ ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ปู่ย่าตายายข้าพเจ้า ให้ได้รับผลบุญที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปเนี่ย ไอศครีมบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะ ทำได้ไหมขอเจริญพร เพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการอุทิศทานเนี่ยจะต้องอุทิศในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ คือท่านเป็นผู้มีศีลมีธรรม เป็นผู้มีศีลมีธรรม ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถูก จัดสรรด้วยคุณภาพ นะหรือคุณลักษณะ ของความเป็นมนุษย์ที่แตกต่างกันออกไป เช่นยกตัวอย่างว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเนี่ย มีสินค้า บางอย่างอยู่ในมือ ซึ่งเราได้ซื้อมา หรือเราได้รับมานะ เช่นเป็นผ้าไหม สมมุติว่าเป็นผ้าไหมสักชุดหนึ่งผืนหนึ่ง เราก็นึกถึงเพื่อนเนี่ยที่อยู่ สุไหงโกลกนะ ตอนนี้เราก็อยากจะเอาผ้าไหมชุดนี้ไปให้เพื่อน แต่เราจะเดินทางไปด้วยรถยนต์หรือเครื่องบินก็ไม่ค่อยสะดวก ก็เลยไปที่สถานีอนามัย หรือเขาเรียกว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบล แล้วก็ไปวานให้คุณหมอ ช่วยพานำเอา ผ้าไหมชุดนี้ไปส่งให้เพื่อนสุไหงโกลกได้ไหม ก็ขอเจริญพรถามว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลจะทำให้โยมได้ไหม ท่านก็คงทำไม่ได้เราก็เสียใจ งั้นก็เอาให้คุณครูที่โรงเรียนช่วยส่ง เดินทางไปถามว่าคุณครูต้องทำให้เราได้ไหม ท่านก็ทำไม่ได้เพราะท่านมีหน้าที่สอนหนังสือ นะ แล้วเราไปที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประจำตำบลประจำอำเภอ ท่านจะไปเอาไปให้ส่งให้เราไหม ท่านไม่ได้มีหน้าที่นั้นท่านมีหน้าที่ดูแลเรื่องงานกฎหมายใครผิดกฎหมายท่านก็ทำหน้าที่ ทีนี้เราจะไปที่ไหนกันล่ะโยม เราก็ต้องไปที่บริษัทขนส่ง หรืออาจจะไปที่ ไปรษณีย์ ที่ว่าการไปรษณีย์ เพื่อไปส่งสิ่งเหล่านี้ ท่านว่าจริงหรือไม่จริงละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถูก ถูกจำแนกโดยคุณสมบัติ ทีละถ้าเราจะส่งของเนี่ยเราจะต้องไปให้ถึงไปให้ถูกจุดถูกบุคคล จะต้องไปให้ถูกบุคคลถูกสถานที่ ถ้าไปไม่ถูกบุคคลสถานที่แล้วก็ส่งไม่ถึงนะ ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย เพราะนั้นการอุทิศส่วนบุญนี้เนี่ยเราจะต้องทำในผู้มีศีลเขาเรียกว่า เช่นพระภิกษุ ภิกษุณี สามเณรสามเณรีสิกขมานาอย่างเงี้ยพวกนี้นะหรือผู้ปฏิบัติธรรม ดังมีเรื่องเกิดขึ้นนะ มีเรื่องเกิดขึ้นที่วัดตันเอน ซึ่งก็เกิดขึ้นหลายปีก่อนแล้วล่ะ มีโยมมาทำบุญ นะอุทิศส่วนกุศล ทีนี้โยมบอกว่า ลูกเนี่ยยังตัวเล็กๆอยู่ ประมาณสักสี่ห้าขวบแต่ก็พูดได้รู้ความบ้างแล้วนะ วันหนึ่งก็บอกว่า คุณแม่คุณแม่ คนที่อยู่ในรูปเนี่ยก็ชี้ไปที่ผนัง ผนังบ้านก็จะติดรูปของปู่ย่าตายายเอาไว้นะ บอกคนอยู่ในรูปเนี่ยเขามาบอกว่า เขาหิวเหลือเกินเนี่ยเขาไม่เคยได้กินอะไรเลย นะฮะ สารทปีนี้สารทปีนี้ ทำบุญให้เขาหน่อยนะ ทีนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่นะ ไม่รู้ว่าสารทคืออะไร ก็เลยคิดง่ายๆว่าเด็กพูดก็ไม่ค่อยออกเสียงก็ไม่ค่อยชัด ก็เลยคิดว่าสอเสือสระอาดอเด็ก สอเสือสระอาดอเด็กแปลว่าสาดน้ำ ก็นึกว่าสงกรานต์นึกว่าสงกรานต์ แต่ขอเจริญพรว่าคนสมัยนี้เวลาหาข้อมูลเนี่ยส่วนมากเขาจะหากันทางเว็บไซต์ ทาง Google อะไรต่างๆพวกนี้นะ อินเทอร์เน็ตนะนะ เขาก็จะไปพิมพ์ ตอนนี้คำว่าสารทมันขึ้นมาเยอะสอเสือสระอาดอเด็กนี่ก็แปลว่าสาดน้ำ นะหรือว่าสารทที่เป็นประเพณีสารทไทยเนี่ย นะก็สะกดอีกแบบนึง ก็อ่านว่าสารทเหมือนกัน นะ ก็เลยนึกว่าอ๋อ ก็เลยไปอ่านดู อ๋อสารทนี่เป็นประเพณีเดือนสิบทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ทางใต้เรียกประเพณีชิงเปรต อุทิศกุศลให้ทางอีสานเรียกว่าบุญข้าวประดับดินหรือจะเป็นบุญข้าวสากอะไรอย่างเนี้ย แต่ก็นิยมทำเดือนสิบ แม้กระทั่งคนจีนก็มีประเพณีทิ้งกระจาด เพื่ออุทิศให้ปู่ย่าตายายเปรตทั้งหลายอะไรเงี้ยช่วยเหลือส่งเคราะห์อนุชน ให้มีกินมีใช้อะไรต่างๆพวกนี้ อ๋อนี่ศาสตร์จีนศาสตร์ไทยก็มีคติธรรมร่วมกันมาว่าอย่างนี้ นะโยมก็เลยตั้งใจว่า เดี๋ยวสารทปีนี้จะต้องไปทำบุญก็บังเอิญว่าดูปฏิทินก็ใกล้ๆวันสารทพอดี ก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะว่าปู่ย่าตาทวดเนี่ยเห็นว่าใกล้สารทแล้ว นะสารทไทยเนี่ยนะ ซึ่งเป็นวันแรม สิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยตรงกับวันที่เรากำลังทำบุญกันอยู่เนี่ยแหละ ก็เลยจัดอาหารข้าวหวานอย่างดีเลย ไปทำบุญกันสองคนสามีภรรยา ซึ่งลูกก็ไปเรียน โรงเรียนอนุบาลนะนะเข้าเข้าอนุบาลแล้วนี่เด็กพอเด็กห้าหกขวบนี่เข้าอนุบาลแล้วเนาะ จะเข้าจะขึ้นปหนึ่งแล้วอะนะ เด็กก็ไปเรียนหนังสือพ่อแม่ก็ หลังจากส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็แวะไปทำบุญวันสารทกัน เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังหรอกทำบุญแล้วก็สบายใจอะนะ ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไป พออยู่มาได้อีกสักพักใหญ่คงจะเป็นอาทิตย์เหมือนกัน เด็กก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็บอกว่าคุณแม่คุณพ่อ คนที่อยู่ในรูปเนี่ยเขาบอกเขาได้กินแล้วนะ เด็กก็บอกมาเสร็จเลยนะว่าได้ทานอะไรกับข้าวอะไรขนมอะไรนะ ซึ่งผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ตกใจมองหน้ากันเลิกลัก ทั้งนี้เพราะว่าอะไรท่านพุทธบริษัท เพราะว่าอาหารทั้งหมดเนี่ย เป็นไปตามที่สองคนเตรียมไปทั้งหมดเลย แต่ว่าเด็กซึ่งเป็นลูกไม่รู้ไม่เห็นทุกอย่าง เพราะเด็กมากนะ ไม่รู้ไม่เห็นหรอกว่าพ่อแม่ไปทำบุญด้วยอะไร นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนะ วันสารทไทย เมื่อปีที่แล้วที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุริมหามายา พุทธมาตาสาขาวัดตันเอนเราเนี่ยนะ อยู่อำเภอบางปะอินเนี่ย นะพระภิกษุที่อยู่ที่ทุกวันนี้หลายรูปท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ คือว่า <coughs> โยมเนี่ย สามีอยู่ต่าง ต่างที่นะฮะ ก็โทรมาหาภรรยาบอกว่า แม่ไอ้หนู แม่ไอ้หนู เมื่อวานเนี้ย ทำผัดถั่วงอก ทำผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้ ใส่บาตรพระเหรอ ภรรยาก็ถามว่า อ้าว ทำไมพ่อพูดอย่างนั้นล่ะ ก็เมื่อคืนในฝันเห็น พ่อกับแม่นะเขานั่งกินข้าว นั่งกินข้าวแล้วก็ กับข้าวก็มีผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอก แล้วก็ใส่เต้าหู้ และข้าวก็เป็นข้าวเย็นด้วย เป็นข้าวเย็นด้วย คนเป็นแม่บ้านตกใจเลย ภรรยานะ ตกใจเลยโยม บอกสารภาพเลยเมื่อวานเนี้ย ตื่นสาย ตื่นสาย ทีนี้พระท่านมาถึงหน้าบ้านแล้วก็ ทำยังไงดีล่ะ ก็เข้าไปในครัวกับหุงกับข้าวได้ที่ เตรียมในตู้เย็นมันก็ไม่ค่อยมี ก็เลยไปฟ้าถั่วงอกได้เต้าหู้ได้ก็ทุบกระเทียม เพราะกะว่าเดี๋ยวท่านก็คงจะเดินกลับมา ก็เลยผัด ผัดก็พอดีเนี่ยท่านก็กลับมา ทีนี้จะไปตักข้าวมาใส่ขัน อ้าวลืมหุงข้าว ขอเจริญพรญาติโยม ทีนี้ข้าวเนี่ยหุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แต่หลานเนี่ยที่เขาไปโรงเรียนเขากลับมา เขาเคยกินข้าวเย็นเขาไม่กิน ก็เลยคิดในใจว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีคนตัก ไม่มีคนตักก็เลยเอาข้าวเย็นเนี่ยแต่ว่าขูดเอาเฉพาะข้างหน้า นะฮะ ซึ่งก็ยังไม่มีใครตักนะ นั่นแหละ เอาข้าวเย็นเนี่ยใส่ขันมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ผัดถั่วงอกเนี่ยมาใส่บาตร ไม่มีใครรู้เลยโยม มีแค่คนใส่บาตรกับพระเนี่ยโยม อาตมาถามพระนะถามว่าจริงไหมวันนั้นวันนี้ พระบอกจริงผมจำได้บ้านเนี้ย ใส่บาตรด้วย ผัดถั่วงอกแต่พระท่านก็ไม่ได้สนใจเนาะโยมใส่บาตรอะไรท่านก็รับมาหมดอะนะ นั่นแหละเป็นข้าวเย็นโยม เห็นไหม นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ เกิดขึ้นจริงด้วย ถามได้เลยพระทุกวันนี้ท่านก็ยังอยู่ คือพระยอดเกียรติชัยภพโอทาโตเนี่ยที่ท่านดูแลอยู่เนี่ย แล้วก็ที่ยังจำพรรษาอยู่มาถึงพรรษานี้ก็มี พระวิสุวัตหรือพระป้องเนี่ย หรือพระเล็กเนี่ยสามรูปเนี่ยอยู่มาถึงวันนี้ยังอยู่จำพรรษาที่เดิมนะแต่บางรูปท่านก็ย้ายไปอยู่ วัดป่าดอยภูคาบ้างไปอยู่ที่ศูนย์ธุดงค์บ้างแล้วนะ นี่ขอเจริญพรญาติโยมเลยว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง นะแม้ที่วัดตาลเอนนี่ก็มีหลายก็หลายครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้เป็นเรื่องจริง คือเปตชนทั้งหลายเนี่ยท่านจะรับได้เนี่ยก็คือผลบุญ นะผลบุญที่เรากระทำแบบนี้เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยจะได้ประมาทมัวเมาเลินเล่อ นะเมื่อเราได้มีโอกาสแล้วนะวันศาสตร์ไทย นะเราก็จะได้ทำบุญสุนทาน อุทิศส่วนกุศลไป ให้กับบรรพบุรุษนะ โลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็แล้วแต่ บางที่เนี่ย มีแสงสว่างซึ่งใช้จากตะเกียงจากไฟฟ้า แต่ว่าในโลกของอีกโลกหนึ่งเนี่ยไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้โยม ต้องใช้แสงแห่งบุญ แสงอันเป็นทิพย์ นะอาหารอันเป็นทิพย์นะซึ่งเราจะต้องอุทิศไปให้เพราะว่าท่านเหล่านั้นท่านมีพระคุณ ท่านได้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้วนะท่าน เคยอุปถัมภ์อุปถากดูแลเรามาในฐานะสัมพันธชน คนใกล้ชิด ไม่เคยให้เราตกยากลำบาก ให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สินนะ หรือแม้บางทีไม่ได้ให้เงินทองให้ทรัพย์สินก็ตาม แต่ท่านก็ให้ชีวิตเรามา เราทั้งหลายก็มีความกตัญญูกตเวที นะซึ่งความกตัญญูกตเวทีเนี่ยก็เป็นเหมือนอาภรณ์อันวิเศษ ที่จะคุ้มครองชีวิตและจิตใจของท่านเนี่ยให้ประสบความสุขความเจริญ และเป็นขุมพลังแห่งพรอันวิเศษ ที่จะส่งผลให้ญาติโยมเนี่ยมีความสุขความเจริญได้ เพราะท่านทั้งหลายนั้นนะเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที มีความดีเป็นพื้นฐานของใจ เทศนาวสานี ในท้ายที่สุดอันเป็นที่ยุติลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ หมู่นกจ้องมองเท่าไหร่ไม่เห็นฟ้า ถึงฝูงปลาก็ไม่เห็นน้ำเย็นใส ไส้เดือนมองไม่เห็นดินที่กินไป หนอนก็ไม่เห็น ครูดที่ดูดกิน คนทั่วไปก็ไม่มองเห็นโลก ต้องทุกโศกหงุดหงิดอยู่เป็นนิจสิน ส่วนชาวพุทธประยุกต์ธรรมตามระบิน เห็นหมดสิ้นทุกสิ่ง ตามจริงเอ่ย ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูเคยปลูกวิชามาแต่หลัง ศิษย์ไร้ครูอยู่ได้ไม่จีรัง อย่าโอหังรบหลู่ครูของตน คนเป็นศิษย์คิดมีครูตองดูเถิด อย่าละเมิดคำครูที่พร่ำสอน ใครใคร่คิดผิดครูพึงสังวร จะรานรอนอัปราถึงวายชน ขออานุภาพแห่งกุศลที่ท่านได้ขวนขวายบำเพ็ญในครั้งนี้ จงสำเร็จแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายให้เกิดปัญญาญาณประหารกิเลส เจริญวิปัสสนากรรมฐานก้าวหน้า และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุขอให้ยืนนานวรรณะผิวพรรณผ่องใส สุขะให้สุขภาพกายภารานามัยทุกท่านโปรดได้ใจดี ภระโรคภัยไข้เจ็บมีก็โปรดหาย สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้ และจะคิดต่อไปในโอกาสหน้า จงปรารณาให้เกิดความสำเร็จพระเดชผล สมเจตจำนงความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยกันทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้